โรงพยาบาลพระรามเก้าฉลองครบรอบ 33 ปี ภายใต้แนวคิด Good Health Grows with Care เปิดตัว 9 SMART ยกระดับสู่การเป็นพันธมิตรสุขภาพยุคดิจิทัล โรงพยาบาลพระรามเก้าฉลองครบรอบ 33 ปี แสดงความมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำด้านการแพทย์ โดยเฉพาะการดูแลรักษาโรคซับซ้อน พร้อมเดินหน้าสู่การเป็นพันธมิตรสุขภาพ ที่ทุกคนเข้าถึงได้ภายใต้แนวคิด Good Health Grows with Care สุขภาพที่ดีเริ่มต้นได้จากการดูแลอย่างใส่ใจ พร้อมเปิดตัว 9 SMART ที่เชื่อมต่อการดูแลสุขภาพระหว่างแพทย์และผู้ใช้บริการแบบไร้รอยต่อ ตอบโจทย์ชีวิตยุคใหม่ทุกที่ทุกเวลา ตลอด 33 ปีที่ผ่านมา โรงพยาบาลมองเห็น pain point ต่างๆ จากประสบการณ์จริงของผู้รับบริการ จึงออกแบบและพัฒนา 9 SMART ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นแอปที่ผู้ใช้งานคุ้นเคยอยู่แล้ว ลดความยุ่งยากในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ โดยออกแบบภายใต้แนวคิด 3 แกนหลักคือ Decentralized บริการสุขภาพไม่ต้องเริ่มต้นที่โรงพยาบาลอีกต่อไป Personalized ทุกคนจะได้รับการบริการดูแลสุขภาพที่ปรับให้เหมาะสมตามความต้องการเฉพาะบุคคล และ Seamless เชื่อมต่อทุกขั้นตอนแบบไร้รอยต่อ สะดวกรวดเร็ว เพื่อให้การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องง่ายและเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา
ก็จริงๆวันนี้นะคะเป็นวันครบรอบ 33 ปีของโรงพยาบาลนะคะก็ อย่างที่แจ้งนะคะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเน้นการเจริญเติบโตนะคะแบบยั่งยืนนะคะก็จะเห็นว่าจากคอนเซปต์ของตัวธีมงานวันนี้นะคะจะเป็นรูป 33 ปีแล้วมีต้นไม้แล้วก็มีแคปชั่นว่า Good Health Grow with Care นะคะก็เป็นการสะท้อนในจุดยืนของโรงพยาบาลนะคะในเรื่องของการให้ความสำคัญเรื่อง ESG เพื่อจะได้เติบโตแบบยั่งยืนจริงๆนะคะก็วันนี้ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้ ตัวโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างจะมี performance ในการ ในเรื่องของผลประกอบการเนี่ยเป็นทิศทางที่ดีนะคะสาเหตุที่เป็นแบบนี้ได้ต้องบอกว่าเรามีการวางแผนกลยุทธ์ที่เป็นลำดับนะคะแล้วก็เราจะพิจารณาในเรื่องของ business risk อะไรต่างๆแล้วก็เราก็จะมานั่งทำทีละข้อทีละข้อว่าเราจะสามารถ limit ตัว risk ได้อย่างไงบ้างนะคะแล้วก็ทำให้โรงพยาบาลนี้เติบโตไปในทิศทางที่ดีนะคะก็อันนี้ก็น่าจะเป็น บทพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันเริ่มออกดอกออกผลแล้วค่ะ
ครับก็ทาง ทีมบริหารนะครับแล้วก็ทีม Founder นะฮะผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลเนี่ยก็มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนะครับในการที่อยากจะมีโรงพยาบาลที่มีคุณภาพนะครับและก็ในราคาที่สมเหตุสมผลหรือที่เราเรียกใช้คำว่า value for money นะครับ33 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโรงพยาบาลเองก็ดำเนินรอยตามแบบฉบับนี้มาโดยตลอดนะครับในเรื่องของมาตรฐานการรักษานะครับเราก็จะได้รับการรับรองโดย JCI นะฮะปีนี้เป็นปีที่ 15 แล้วนะครับเราก็ได้รับการรับรองมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่ง ทีมแพทย์ทีมพยาบาลทีมบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆเนี่ยก็จะให้การรักษาที่มีเน้นไปที่คุณภาพของการรักษาเป็นหลักนะครับในขณะเดียวกันก็ในเรื่องของราคานะฮะเราก็พยายามที่จะดูแลให้ราคาเนี่ยเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับเพื่อที่จะให้ ผู้เข้ารับบริการเนี่ยสามารถที่จะเข้าใช้บริการได้อย่าง สะดวกนะครับแล้วก็เขาสามารถที่จะมีความกำลังที่จะจ่ายได้พอเพียงพอนะครับรวมทั้งบริษัทประกันหรือว่าบริษัท contract ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้บริการที่เราได้ในขณะที่ภาวะเศรษฐกิจหรือว่าใน สถานะทางการ เศรษฐกิจช่วงนี้อาจจะมีปัญหานะครับก็สามารถมาใช้บริการที่เราได้อย่างสบายใจนะครับ
คุณหมอคะกับการเปิดตัวแอปพลิเคชันค่ะ 9 Smart
ครับอ๋อตัว 9 Smart นะฮะเป็นสิ่งที่เราใส่ใจนะฮะลูกค้ามาโดยตลอดนะครับเราพบว่าลูกค้าหลายๆท่านเนี่ย มีประเด็นที่อยากจะบอกว่าเวลามาถึงแล้วอยากจะรู้ว่าคิวตรวจเมื่อไหร่นะฮะอยากจะนัดแพทย์นะฮะโทรเข้ามาบางทีก็อาจจะใช้เวลานะครับแล้วก็คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็จะใช้ในการเทคนะครับเราก็เลยพัฒนาตัว 9 Smart ขึ้นมานะฮะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มอันนึงที่ใช้ Line Application นะฮะเป็นตัวนำนะครับซึ่งเราพบว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยใช้ Line Application อยู่แล้วนะฮะแม้เวลาที่เขาไม่สบายเขาก็จะสอบถามอาการเข้ามาทางบุคลากรทางพยาบาลบ้างหรือบางคนคุยกับแพทย์บ้างนะครับเขาก็จะส่งรูปถ่ายผื่นเข้ามาบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราพัฒนาตัวนี้ให้มันดีไปเลยดีกว่านะครับโดยที่ฟังก์ชันหลักๆนะฮะคนไข้ที่เป็นคนไข้ใหม่เลยสามารถที่จะทำประวัตินะครับก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในโรงพยาบาลนะครับทำประวัติเสร็จปุ๊บสามารถนัดหมายออนไลน์ได้นะฮะหรือว่าสามารถจะเลื่อนได้บอกว่าวันนี้ไม่สะดวกสามารถที่จะเลื่อนไปได้นะครับมาถึงปุ๊บก็สามารถที่จะเช็คอินได้นะครับแล้วก็รับทราบคิวว่าเขาตอนนี้เป็นคิวที่เท่าไหร่นะครับบางคนบอกว่าถ้าสมมติรอนานเนี่ยเขาอยากจะไป ดื่มกาแฟไปร้านทานอาหารก่อนได้นะครับแล้วก็เรื่องของข้อมูลความการรักษาส่วนตัวนะครับเรื่องของ PHR หรือว่า Personal Health Record เนี่ยสามารถที่จะดูในตัว Line Application ได้เลยนะครับโดยเราเน้นที่ความปลอดภัยสูงสุดนะครับถ้าใครที่จะเป็นเจ้าของข้อมูลเนี่ยถึงจะเป็นคนที่จะเข้าไปถึงข้อมูลตรงนั้นได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเรื่องของการเรื่องของคูปองนะฮะเวลาที่เราซื้อแพ็กเกจตรวจสุขภาพเนี่ยเราสามารถจะเก็บคูปองใน Line Application ได้อันนี้คือฟังก์ชันหลักๆที่ตัว 9 Smart เนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าของเราในปัจจุบันได้นะครับ
คุณธนาธรค่ะการเปิดตัว
ค่ะ
9 Smart เนี้ยค่ะมันจะเป็นการช่วยกระตุ้นให้เกิดมีผู้ป่วยใหม่มาใช้บริการในโรงพยาบาลมากขึ้นไหมคะ
ค่ะก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าลองใช้หลายๆท่านถ้าลองใช้นะคะก็ต้องบอกว่าแอปพลิเคชันมันตอบโจทย์มากๆต้องบอกว่าก่อนหน้าที่เราจะ launch เป็นทางการเนี่ยมีการแนะนำกับพวกต้องบอกว่าณตอนนี้เราขยายไปยังกลุ่มคนไข้เป็นประกันนะคะก็มีบริษัทประกันหลายๆเจ้าเนี่ยมาติดต่อเราแล้วก็มีการโชว์ไอ้ตัวฟังก์ชันไอ้ 9 Smart ให้เขาดูเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาโอเคมากเลยนะคะก็สะดวกแล้วก็คนไข้เนี่ยไม่ต้องมานั่งรอคิวสามารถระหว่างรอไปเดินซื้อกาแฟไปกินข้าวแล้วพอถึงคิวปุ๊บมันก็จะมีไลน์แจ้งมา ว่าโอเคเดี๋ยวคนไข้จะถึงคิวนัดนี่กี่โมงกี่โมงต้องทำอะไรนะคะซึ่งต้องบอกว่า ดีไซน์ที่ออกมาออกแบบมาต้องบอกว่าก็คือเน้นตามคอนเซ็ปต์ของโรงพยาบาลคือดูความต้องการของคนไข้เป็นหลักนะคะซึ่งพอเราตอบโจทย์ข้อนี้ได้เนี่ยคนไข้ก็จะตามมาเพราะว่ามันเป็นบริการมี service ที่ดีขึ้นนะคะส่วนในแง่ของเรื่องของการรักษาพยาบาลต้องบอกว่าเราเป็นโรงพยาบาลชั้นนำในเรื่องของคุณภาพของการรักษาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอบโจทย์ได้2ข้อคือคุณภาพของการรักษาดีแล้วก็ตัว service ที่ดีก็คิดว่าตัวคนไข้เนี่ยก็น่าจะพึงพอใจในบริการแล้วก็จะนำมาเรื่องของตัวรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ